เบาพี่เบา โอ้โห ชิบหายแล้ว โอ้ยโอ้ย
เจ็บ
โอ้โห
เจ็บตูดแล้ว
โอ้โห โอ้ยดู โอ้ย ไป โอ้ย โอ้ย โอ้โห เออเฮ้ยเบาเบาพอ
นี่เป็นไร
เออ
นี่เป็นไรกัน
ฮะ โอ้โห
เจ็บตูดพี่ พี่แต่ปลาที่ผมตากไว้อะ
หรือแต่ไอ้นี่
เดี๋ยวฟองฟอดจะได้เลย
นี้มานะน่าจะได้
พี่วัดพี่วัดพี่วัด
ครับ
อ้าว ใบพัด
ไปสุดท้ายครับเดี๋ยว
เหรอ
เดี๋ยวรอล่างครับ
รอเผื่อคันนี้
ต้องให้พี่เขาก่อนให้เขาก่อน ไปพัดผมตีว่าน้ำแล้วก็มันแตกผมให้
เอา
หัวน้ำรั่ว
อุดน้ำข้างหน้าพอ
พอช่วง
เดี๋ยวออกไปมันมีร้านอะไรข้างนอกไหมฮะ
ร้านอร่อย
ช่วงมันขยุบขยุบ
เยอะไหม เยอะไหม
แตกไปหรือแตกสองใบ
อ๋อใบพัดแตกใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวอุดมะน้ำครับมันตีมะน้ำเดี๋ยวอุดมะน้ำข้างใน
หม้อน้ำรั่วรั่วเยอะไหม
เยอะเทโจ๊กเลยครับ
อ๋อน้ำรั่วด้วย
เดี๋ยว
โอ้โหว่าน้ำรั่วด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เขาก่อน
ใครใครก็เลี้ยงก็ใช้ได้นะ
เดี๋ยวพี่เขาก่อนครับผมดูมันไป
<laughs>
เออพี่แอนขอเลย
โอ้โห แย่เลย
ครับผมโดดตึกขึ้นเนินนะครับผม
โอ้ ถ้าใบพัดนี่ยังโอเคโอ้โหหม้อน้ำด้วย
เดี๋ยวอุดมัน
โดนหม้อน้ำด้วย
ได้ครับเดี๋ยวอุดให้ครับ ทางรถก็มีบาดแผล
หนักเราทั้งนี้นะ ทั้งเป็ด
ไม่ใช่รถกู ไม่ใช่รถกูเออเมื่อก่อนเป็นกระท้อก็ เนี่ยตรงนี้จริงๆ
อีกแล้วเหรอ
คนกลางเต็นท์
อีกแล้ว <laughs> อีกแล้ว
แต่จริงๆแล้วพี่นี่ถ้าเราเอาอุปกรณ์
สบายใจ
อีกแล้วเหรอ
ไปนอนใครไม่ให้
สบายใจนะ กูสโลแกน
เอาไปแล้วที่ผมมานอนเดือนที่แล้วก็นอนเนี่ยเออแล้วเป็นที่อะไรผมบอกว่าตรงนี้นอนไม่ได้เป็นที่ดินของเขาแล้วไงที่ดินของเขาเขาก็ไปนอนตรงข้างบน ให้มาเล่าอยู่ เออตำรวจตรงนี้ดูเล่าเลยครับดู ป่ะ เราป่ะ เอา เออ
เฮ้ยพี่แป๊ะระวังกิ่งไม้เออ มาอัดกันดีไหมล่ะ
หลังคาได้ไหมพี่
หลังคาก็ได้พี่พี่พี่ลองดูเดี๋ยวว่าพยายามนั่นนะพี่วกวางวกวางหน่อยแล้วกันนะพี่ห้ามกระโดดนะ พี่นั่งข้างหลัง นำเข้ามา
มาพวกจันนั่นตอนนี้พวกจันมันแต่ว่าเอาไปนอนนอกตอนนี้แคบมันไม่มีที่นอน โอเค จ้ะ
โอเคครับ
โอเค
ไปเถอะ
ผมช่วยถือไว้
เพียบเลยครับเพียบเลยครับ เอาข้างหลัง
ลังกลัวจะโดนแล้วเนี่ยเนี่ยเยียบเลยเนี่ย
เดี๋ยวเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรื่อยๆพี่เรื่อย
ไม่ต้องรีบเร่งเลยให้หมดช่วง
ๆเออ
อาจจะโดนนิดหน่อยนะ
เอาซ้ายเข้าก่อนนะ
ไปเลย
อ้าวขอหัวด้วย
เลย
เลยไปเลยไปเลย
เข้าเสร็จแล้วก็ย้ายไป
เลย
มีมดแดงเปล่า
ไปเลย
มีมดแดงเปล่า
ไม่มี
ไม่โอ้โห จะถามทำไมเนี่ย
ไม่ถ้ามีจะเข้าใส่
เจ้าพี่จะเข้าไปโอ้โหไม่ให้นอน
ทำไม
เออ
แกงผมอร่อยแต่ทำไม่ดีก็คัน
ให้ระวังด้วย
ไม่
โอ้โหไม่เป็นไรผมมีด้านหน้าอยู่สองคน
ไปไป
มีมีมีไปเลยมี
ไปเลย
ถ้ามีจะบอกล่วงหน้า
ไม่ทันแล้วเต็มตัวไปแล้ว
เพราะว่าเจอแตนเข้าไป
โดนก็ไม่ได้ แต่ยังปัดได้มั้งเนี่ย
โอ้โห
อยู่สูงเลยเว้ยสูงที่
โอ้โห ไปเลย
หินเปล่า
เลย
มีหินไหม
ไม่มี
พี่ดูไหมล่ะ
มีแต่หินมี
เฮ้ยพี่เบรกไม่อยู่
เอาเอ้ย
ยกมือเสียว
สูง
เรื่องอะไรนะ
ไม่กลัวมันล้ม สูง
โอ้โห โอ้โห
ดีนะเอวใช้บ่อย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่ต้องรอ
โอ้
โอ้จานเนี่ยมึงโอ้โหตีมันสบาย
ไม่เป็นไรเอาไว้ข้างหลัง ครับ
โอ้ย โดดโดดลงไม่ทันด้วยเนี่ย
เดี๋ยวได้ใจ
เออ
ก็ไม่เลย
ยาวมาแล้วครับยาว
ใส่กล้องไปมันยังไม่มีความรู้สึกเหมือนคนมันอยู่จริง
เอาวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะพี่มันไม่
อ่ะปิดโหมดกันสั่นด้วยครับกล้องไม่รู้ว่าเออ
การเช็คล้อฝาเปล่า
โอ้โห
เฮ้ยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่รถกู ใช่ไหมไม่ใช่รถกู
ใช่
โอ้
หัวน้ำแตกยังไปเลย
เออ
มันก็จะเหลือเลยเนี่ย
เออพี่ก็บอกว่าหม้อน้ำแตกใบพัด
อันนี้ชุดเดียวกับเราป่ะพี่
พี่ครับคลองยาวนี่เราจะไปกันยังไงครับ
คลองยาว
เราไปกับม้าครับ
ก้อนเอาเบียร์ก้อนเอาไหม
เอาขวาสุดเลยครับ ใช่ไหมเราไปกับม้า
ใช่ครับถ้าเราถ้าเราขึ้นซ้ายเนี่ยมันจะดู
นี่
ดูปกติไป
นี่ นี่
เออปกติ
นี่
เริ่มสายปกติ
นี่เลาะนี่กันเลย
เราไม่รู้เลย
อ่าล้อขวาไปเลยล้อขวาไปเลย
ทำให้เด็กมันดู
ผมเด็กเลย
ทำให้จีวากอนมันดู
เอาเอาให้กางเกงผมเปียกหน่อยดู
โอ้โห
โอ้ย
ตกรถ
โอ้โห
เอาเลาะป่าเลยแล้วเราตะลิ่งแล้วตะลิ่ง
พี่ เบาๆเขาพูดเล่น เขาพูดเล่นเขาไม่ได้พูดจริง
จริงพี่วัดปลามันลกอะพี่ปลามันลก
จะขายเพียงดิ
เอาแจกแจกแจกจะได้มีกำลังใจ
อ๋ออ่าอ่าแจกแจกหน่อย
มีแค่นี้เลย
เหลือเยอะเลยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เบาพี่เบา โอ้โห ชิบหายแล้ว โอ้ยโอ้ย
เจ็บ
โอ้โห
เจ็บตูดแล้ว
โอ้โห โอ้ยดู โอ้ย ไป โอ้ย โอ้ย โอ้โห
เอาเอง
เออเฮ้ยเบาเบาพอ
เบาได้เบา
นี่เป็นไร
เออ
นี่เป็นอะไรกัน
ฮะโอ้โห
เจ็บตูดพี่
นี่แต่ปลาที่ผมตากไว้อะ
นะ หรือแต่ไอ้นี่
เดี๋ยวฟองฟอดเลยเนี่ย
ไม่ไม่เขาพูดเล่นกันทั้งนั้นแหละ
เหตุการณ์ปกติไหมครับ
เออปกติปกติ เดี๋ยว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 ให้กูจับได้ก่อน เดี๋ยว โอ้ โอ้
โอ้ย
กูกูจะหล่นที่ไหน
แค่เบียร์ลงไปได้กระโดดเก็บเลยนะ
ทิ้งไปเลย
ทิ้งไปเลย โอ้ย เป่าไว้ไอ้ โอ้ย
โอ้ย
โอ้โห โอ้ย
เจ็บนิ้วแล้วเนี่ย
โอ้
โอ้ย
โอ้ยเป็นไงแล้ว
โอ้ย
โอ้โห
มาใครมามาพี่วัด
โอ้ย
พี่วัด ผมจะไม่ขึ้นรถพี่แล้วนะ
โอ้ย
เดี๋ยววันหลังผมเอา ซี อาร์ เอฟ มาเอง
ท่องไว้ว่าไม่ใช่รถกู
โอ้ย
ยึดยึดตะแกรงจนเจ็บเลยกลัวมันหล่นรถ ตกไปรถทับอีก
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลุงนี่เราเอารถมาเองก็ดีนะ
โอ้โห โอ้โห
อยู่
โย โอ้ยเบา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  โอ้โห เบาเบาเบาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆพี่ค่อยค่อย
เล่นไปนิดนึง
ค่อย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 ๆพี่ ไอ้เดินหน้าเดินหน้าได้เดินหน้าได้
โคนโคนมันอยู่ไหน
นี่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 อยู่นี่เดี๋ยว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 กูเอารองเท้าแปะ
ไม่โคนมันอยู่ไหนเดี๋ยวผมฟาด
ต้นนู้นนะพี่
ก่อน เดินหน้าพี่เดินหน้าเบาๆ
โคน
เดินหน้าได้เบาๆ
อ๋อโคนโคนมันอยู่ซ้ายไอ้ขวานี่
ค่อยค่อย ไม่ต้องรีบเร่ง
เฮ้ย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 
ไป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 
เฮ้ย
ไป
เอาไปไปไป
ไปไปไป
โอเค
นี้ก็ไปไหม
โอ้โห
อ๋อมันห้อยอยู่ไม่
โดนกิ่งนี้ก็ไปมึง
เออ ไม่น่าไม่น่าโชว์ให้วัดเลย
โอ้โห
อยู่ไหนแล้วพี่
โอ้โห เบาพี่เบา
เบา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 
โอ้โหเบา ไป
อย่าหัวเราะอย่าหัวเราะ คนข้างหลังเขาไม่ปลื้ม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยววันหลังไปรีสอร์ทผมนะ ไม่จะดูแลจะดูแลยังดี
ยังไม่จบ อ๋อเออ เออ
ไม่ให้ลิ้นไม่ให้ไตอะไรไม่ให้ตอม
ไอ้นี่ ไอ้นี่ยังไม่เท่าไหร่โอ้โหอย่าไปหนามแล้วกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบาพี่เบา
เอาไป
น้ำน้ำน้ำ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไปไปค่อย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 ไปค่อยค่อยไป
ค่อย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  โอเคโอเค ผ่านยังผ่านยัง
ไป
โอเค
ต้องรีบเร่ง เราบอกเรื่อง
นี่ไม่เท่าไหร่ไอ้หนามนี่ดิ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
อะไรนะครับ
เฮ้ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
กิ่งเมื่อกี้เลื่อนเลยวะ
เหมือนเหมือนรอบที่แล้วเลย
อ้าว โอ้ ต้องบอกอะ
แต่แต่ผมมองอยู่นะ
ถ้าถ้าไม่ดีจริงไปไม่ได้หรอกจริงๆเมื่อกี้ผมถามชุด
เหรอ
อันนี้คลองแรกคลองสิบป่ะ
ยันว่าไปถึงรู้แบบเขาบอกไปถึง จริงๆอ่ะถ้าไปกลับออกมาไม่ได้ตอนนี้
พี่แค่นี้ก็พอ
ไม่ใช่รถไปไม่ได้หรอกจริง ไม่ไปไม่ได้เด็ด
พอพอแล้วพี่แค่นี้ก็พอแล้ว
ฮะ เดี๋ยวผมขอไปนั่งข้างล่างเลย
กูได้พี่สองคนวันนี้กูแกล้งไอ้เข็ด
นี่นี่นี่ดูแขนเขาดิโอ้โห
เลือดสะเลือดซิบไปเนี่ย
โอ้
เก่งเมื่อกี้ไม่กำบัง
รถพี่ใส่แล้วพี่
ฮะ
เราพี่น้องกันเลือดแค่นี้ธรรมดาจิ๊บจิ๊บ
จิ๊บจิ๊บ ดูดิดูดิ
พี่วัด
เฮ้ย
พี่วัดจะเข้าไปอีกไหม
ไม่ เข้า
ถ้าเข้าผมเดี๋ยวผมรอนี่
เดี๋ยวโดดลงปุ๊บเลยเดี๋ยวเราอยู่นี่เราไม่ไปกันเขาไปถึงบันไลเลยรถเขาไม่พร้อมเข้าหรอก
ไม่พี่วัดผมก็ขับรถเป็นนะครับพี่พี่พี่เอามานั่งเลย
เดี๋ยวผมจะเลี้ยงดูปูเสือพี่อีกตอนที่ไปแหลกแก่งกระจานริเวอร์ ผมติดสินบนพี่แล้ว
โดนไปสองของ แย่งแดง ของเดียวแหละ
อันนี้คือคลองสิบเหรอพี่ใช่ไหม
อะไรของนั้นไปไปแล้วจมน้ำอยู่นู่น
นี่ข้ามไปของ
เป็นไง
สิบเอ็ดนี่ก็แย่แล้ว
คิดผิดอย่างมากเลย เรานึกแต่วิวสวย สวยจริง
คนไม่เคยมาเลยนะขออนุญาตสูบบุหรี่นะ
แล้ว
อ่าได้ได้
เอาเลยตามบาย
คนไม่เคยมา
ไม่รู้จักเลี้ยง แต่พวกผมเนี่ยหาเรื่องให้พังกันเอง
ใช่ ชิบหายไม่ว่า
ข้ามไม่ได้
พี่รบกวนฝากไว้ในรถนะฮะ
ฝนมันเริ่มลง
โอ้โห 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 ยอด โอ้โห แน่นอนแน่นอน ผมชื่อครับ วี เอ็กซ์ โอ้โห อือหือ แน่นอนครับ วิ่งขึ้นไปนะ นี่ครับ โอ้โห บิดดีจริงๆ สุดยอด สมชื่อ โอ้โห อันนี้ออโต้ไหม
ออโต้คันไม่เนี่ยไม่ไปแล้ว
เหรอ
อ๋อยางมันปั่นข้างยางมันปั่น
สุดยอดมากเลยพี่โอ้โห แน่นอน
ไปแล้วห้าร้อยไม่ใช่ร้อยนะ
<laughs>
ไม่ใช่ขาเรายางข้างนั้นมันปั่นครับครับมีกลิ่นหน่อย